พอติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เติมน้ำลงไป เติมน้ำเพื่อสิล่อน้ำขึ้นมาครับ เติมน้ำมันบัดนี้ครับ นายเกษตรสิเติมเน้นเติมทีละหน่อยครับพี่น้อง เพราะว่า เป็นเครื่องที่บ่เปลืองน้ำมันครับมาเบิ่ง เป็นใส่น้ำมัน95ครับเบนซิน95ครับพี่น้อง หรือว่าก็สิใส่ เบนซินแนวอื่นก็ได้ครับแต่ว่า นายเกษตรสิเลือกใส่ของดีแหน่จักหน่อย เพื่อสิรักษาเครื่องครับรักษา ยืดอายุการใช้งานของเครื่อง นะครับโอเคครับหลังจากนั้นพร้อมแล้วเนาะ พร้อมแล้ว นี่ครับ อันนี้เป็นเครื่องสูบน้ำนะครับ tomitsu เนาะ นี่นายเกษตรก็ซื้อมาจากออนไลน์แหละครับเนี่ย ขนาดแรงมามันก็ประมาณ 8.5 แรงครับ tomitsu 8.5 เนาะ ใส่ดีครับรุ่นนี้ ซื้อมาออนไลน์ล่ะสมัยนั้นก็ได้ เป็นช่วงลดราคาพอดีนะครับพี่น้องก็สามารถเบิ่งได้ครับ ออนไลน์หรือว่าเบิ่งลิงก์ใต้คลิป ช่วงนั้น ลดราคาพอดีครับจาก 2,700 2,900 มั้ง ซื้อได้ 2,070 บาท นี่ครับนึงเอา ของดีเยอะครับ หลังจากเราซื้อมาก็เติมของเหลวให้เรียบร้อยบ่ว่าสิเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันกรอง เนาะ แล้วก็อย่าลืมบ่ได้ คือน้ำมันเบนซินนี่แหละ อันนี้นายเกษตรเลือกใส่เบนซิน95อาจสิราคาแพงจักหน่อยครับพี่น้องครับแต่ว่าของดีเขาก็ใส่ได้โดนคือว่าล่ะเครื่องนี้ก็ใส่มา 2-3 ปีแล้วครับ เบิ่งเอา นะครับมาบัดนี้มาเบิ่งวิธีการ เบิ่งวิธีการติดตั้งไปแล้วเนาะ มาเบิ่งวิธีการใช้งานบัดทีนี้ ครับอันดับแรกเบื้องต้นก็คือ อันดับแรกก็คือให้เปิดเนี่ยครับสวิตช์เนี่ย สวิตช์ off on เนี่ยครับ off คือปิด on คือเปิด นะครับอ่ะถ้าให้พี่น้องเมื่อใกล้ๆเนี่ย นี่ อันนี้คือตำแหน่งเปิดครับพี่น้องตำแหน่ง on เนาะ อันนี้คือตำแหน่งปิด เปิดครับ โอเค อันนี้แนะนำอุปกรณ์ไปก่อนอันนี้คือปิดไว้ก่อนเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นสตาร์ทเข้ากับนี่คันเร่งครับแล้วก็เร่งคันเร่งน้อยๆก็ได้ แล้วก็ดึงโชคมาทางขวามือหน่อยนึง พอสตาร์ทเครื่องเรียบร้อยแล้วก็ ดันโชคกลับโอเคครับนี่คือวิธีการใส่เครื่องดูดน้ำเนาะโอเคบัดนี้ มาคุยกันก่อนว่าเครื่องรุ่นนี้หรือว่าเครื่องที่ ดูดน้ำเนี่ย มันเหมาะกับการใส่ท่อ PVC ขนาดใด ส่วนใหญ่นี่ในเกษตรก็สิใส่ประมาณนี้แหละครับ2 นิ้ว โดยทั่วไปก็คือใส่3 นิ้ว 2 นิ้ว 3 นิ้ว 4 นิ้วแล้วแต่ครับพี่น้อง แล้วแต่ ทางเข้าทางออกน้ำ นี่ครับ นี่คือทางเข้าเนาะ ทางเข้าเครื่องนายเกษตรนี่สิเป็น3 นิ้วครับพี่น้อง นี่ครับ ดังนั้นจากตัวนี้ไปฮอดพุ่นอ่ะคือ3 นิ้วเลย ใส่3 นิ้วมานะครับ ปืดมา3 นิ้ว ขอต่อกับขอต่อ3 นิ้วขอต่อ45กับขอต่อ3 นิ้ว อันนี้คือว่าวใหญ่ใส่ขนาด3 นิ้ว อันนี้คือขอต่อ3ทาง เพื่อสิ ดูดยามาดูดปุ๋ยมาทางนี้ก็ ใส่ขอต่อ3 นิ้วลด2 นิ้วครับอันนี้ก็เป็นว่าวที่เปิดเนาะ ก็เข้ามาตัวนี้ก็ต้องเป็นสายแข็งเนาะ สายดูดน้ำนั่นแหละเอามาเชื่อมใส่กันในเกษตรเฮ็ดง่ายๆครับพี่น้องเอาไอ้ ยาง หัดเอาเลยเนี่ย แต่ว่าคันผู้ใดมีวิธีการที่ดีก็นี่ก็ใส่ว่าวพวกต่างๆก็ได้ครับติดเข้าไปแต่นายเกษตรใส่ในการเคลื่อนย้ายเนาะ โอเคพอบัดนี้มาเบิ่งเข้ามาใน นี่เดี๋ยวมา เข้ามาในทางออกครับทางออกนายเกษตรสิเลือกใส่2 นิ้ว อันนี้ก็คือเครื่องปั๊มน้ำ3 นิ้ว เข้า3 นิ้วออก2 นิ้วครับพี่น้อง ตอนออกนี่ใส่สายอ่อนก็ได้ครับนี่ เพื่อส่งน้ำออกแต่ว่าต้องปิดตรงนี้ให้แน่นหน่อยนึงก็ปิดนะครับพอหลังจากนั้นก็ใส่2 นิ้ว นะครับ แล้วก็ท่อ2 นิ้วนี่ครับมีว่าวก็ได้ครับบ่มีว่าวก็ได้แล้วแต่เนาะ มาเบิ่งใกล้ๆบัดนี้นี่มันเป็นหยัง นี่ครับ2 นิ้วครับตัวนี้2 นิ้ว นี่มาเบิ่งใกล้ๆนี่มันหยังอันนี้มันหยังนี่
บ่ต่อมันหลาย
พี่น้องหูอยู่แล้ววะ อันนี้เป็นกองครับพี่น้องครับ กองน้ำ คือน้ำที่มาจาก คลองอ่ะมันจะมี ตะไคร่น้ำ มีหยัง
เปิดได้บ่
เปิดได้นี่ แต่ก็ต้องใส่พลังงานหน่อยนึงนะมันสิเมื่อยหน่อยนึงว่าไงตัวนี้เพราะว่าโดนๆเปิดเทื่อนึง อาจสิ2 อาทิตย์เปิดเทื่อนึงเนี่ยตัวนี้ครับมันเป็นกองคือจังกองมอเตอร์ไซค์นะ
เปิดเฮ็ดหยัง
เปิดเพื่อล่างไง คันมันเป็นมีไอ้ ตะกอนอยู่ในหันมันสิตันมันสิดันน้ำบ่ไป แต่ว่าคันมันดันไปมันสิดันไปแต่น้ำมันสิเหลือตะกอนเพราะให้มันไปอุดไปปิดช่อง ช่องไอ้น้ำหยดหรือว่าในท่อ PPE หรือท่อน้ำหยดเท่านะครับ นี่ครับเป็นหม้อกรอง เป็นกรองโอ้
อันนั้นคือเบอร์ อันนี้คือเบอร์ อันนี้คือเบอร์
นี่ครับ ออกมา ต่อมานี่ที่มีหญ้าหลายหน่อยนึงครับพี่น้องอันนี้น้ำซ้ำไหม อันนี้ก็ต่อมาครับเป็นแล้วแต่พี่น้องที่ต่อไปอันนี้นายเกษตรต่อไป2ทางครับ ตัวนี้3ทางเนาะไปทางพุ่นทางพุ่นเป็นป่าอ้อย พุ่นป่าอ้อย ครับไปทางนี้เป็น ดาวเรืองผักบุ้งเป็นกล้วยพุ่นไทยพี่น้องเบิ่งไกลซ้ำใดเอา เครื่องนี่8แรงเครื่องครับพี่น้อง 8.5 แรง ความจริงอะใส่ได้หลายกว่านี้เด้เคยต่อไปพูนอะประมาณเกือบกิโลนะเป็นกิโลแล้วใส่สายอ่อนไปก็ไปได้ครับพี่น้องครับ แต่ว่าเครื่องที่เหมาะสมก็อยู่ที่ประมาณสัก6แรงถึง8แรงนี่แหละครับก็แล้วแต่สิเลือกใส่ ผู้ใดใส่ แรงหลายๆก็สิสบายใจน้อยนึงดันทีเดียวปึ้งทีเดียว ทั่วครับ มาบัดนี้ แนะนำอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว ก็สิลองสตาร์ทให้พี่น้องเบิ่งสตาร์ท รับประกันครับสตาร์ททีเดียวจบเลยติด นะครับ เนี่ยหรือว่าสิมาเบิ่งนี่ก่อนบ่นี่ นะ ท่อที่เขาเชื่อมต่อเนี่ยส่วนนายเกษตรสิใส่16 มิลครับพี่น้อง บ่ว่าสิท่อต่อใส่ท่อ PE หรือว่า ต่อใส่สายน้ำหยดครับเทปน้ำหยด16 มิลเพื่อหยังวะดิ แต่ว่าในตลาดมันก็สิมี16 มิล20 มิล25 มิลแหละ แต่นายเกษตรเลือกใส่16 มิลครับพี่น้อง16 มิลก็ใส่ได้คือกันเพื่อหยังเพื่อประหยัดไหม ประหยัดเอาที่เห็นบ่ ประหยัดน้ำประหยัด ไอ้น้ำมันน้ำประหยัดน้ำอีกอย่างหนึ่งคือขันไปสายใหญ่ไปสายน้อยน้ำมันก็สิแห้ง เห็นบ่ สิ่งสำคัญก็คือประหยัดนั่นแหละ เอาหาเบิ่งเอาครับพี่น้องครับบ่ว่าจังใด ทั้งหมดทั้งมวลที่บอกมานี่เป็นมีแต่มาแต่ออนไลน์ทั้งหมดครับบ่ได้ไปเลือกใส่ซื้อน้ำร้านน้ำหยังดอก มีออนไลน์ทั้งเบิดเลย เบิ่งเอาครับราคานี่ เบิ่งเลือกเอาแต่ว่านายเกษตรรู้สึกว่ามันถูกกว่าอยู่ร้านเด้ เพราะว่าในออนไลน์เนี่ย
พัน
เขามีโปรโมชั่นหยังต่างๆนะช่วงพีคช่วง ลดราคาช่วงหยังเนี่ยเห็น คือจังเครื่องนี่ครับ 2,700 2,900นายเกษตรซื้อได้ 2,070 บาท แม่นบ่ล่ะ ซื้อเอาเด้ครับมาส่งเอาโลดบ่ต้องไปสัมผัสกับผู้คนมากมายอยู่ในตลาดอยู่ในสังคม
ส่งถึงหน้าบ้าน
ช่วงนี้แห่งโควิดระบาดจะมาจักปีแล้ว3 ปีแล้ววะนี่จักสิแล้วเมื่อใดโควิดก็ได้ประเดี๋ยวสิเมื่อบ้านผู้นี่ เอาแต่ละครับเว้าหลายใหญ่ห้างพี่น้องขี้ข้านเว้าขี้ข้านฟังขี้ข้านถามมาพี่น้องบัดนี้มาสิพาไปเบิ่งการสตาร์ทเครื่องเป็นจังไดขอรับประกันครับเที่ยเดียวเท่านั้นแหละติดปึ้งเลยบัดนี้ไปเบิ่งปลายน้ำเลยครับมันสิแห้งซ้ำใดไปเบิ่งเอาโลดอ่ะมาไปครับพี่น้องครับ โอ้แต่เบื้องต้นก่อนสิสตาร์ทเขาให้เปิดวาล์วซะก่อนเด้ อย่าลืมเด้ พอสตาร์ทติดแล้วเปิดบ่เปิดวาล์วน้ำบ่ขึ้นเด้พี่น้องครับอ่ะเปิดวาล์วส่งออก ส่งออก ส่งออกนี่ นายเกษตรสิเฮ็ดวาล์วส่งออกไปก็เปิดไปให้น้ำมันไปครับพี่น้อง นะครับมาเปิดน้ำเข้านี่เปิดแต่ว่าผู้ใด นี่ เบื้องต้นครับอันดับที่หนึ่งที่เคยแนะนำไว้นะพี่น้องครับนี่ครับคือมาเปิด off on ซะก่อน นะครับแล้วก็มา เร่งคันเร่งน้อยนึง น้อยเดียวนะครับน้อยเดียวก็ได้หรือสิพอมันติดก็ได้ครับพี่น้องแล้วก็เปิดโช้คตัวนี้เด้อ พอมันติดแล้วอย่าลืมครับพี่น้องครับนี่ให้ ดันโช้คกลับขึ้นแล้วก็ คันเร่งเห็ดอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมที่เราต้องการครับเอาแห้งเอาคอยแล้วแต่พี่น้องเลยนำลงไปพี่น้องครับโอเคอันนี้คืออุปกรณ์ให้เรียบร้อยครับ เอาทีเดียวได้รับประกันทีเดียว สตาร์ททีเดียวพี่น้องครับ ทีเดียวอีหลี ติดไปเลย เบิ่งให้ดี ทีเดียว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 พี่น้องมาเบิ่งเอาเนี่ยไปเบิ่งปลายน้ำไปบัดนี้เด้อ เนี่ยมาเบิ่งเอาเดี๋ยวต้องสิเร่งเอา นี่ครับ นี่ขนาดน้ำ ขนาดมาไกลๆขนาดนี้ครับความแรงยังขนาดนี้อยู่ รู้สึกว่าสิมีหยังตันอยู่ รู้สึกว่าสิมีเห็นปะมันสิหลอดมาแบบนี้ครับพี่น้องนี่ เห็นปะ แห้งบ่ครับ ครับแห้งใส่ได้เลยนี่ขนาดปลายสายเลยครับต้นสายสีซ้ำใดแล้วต้นสายมันนำไอ้เป็นระบบน้ำหยดมันก็หยดลง นะครับทั่วถึงครับพี่น้องครับบ่ต้องย่าน นะครับการใส่เครื่องประมาณนี้นะครับ ก็ลองเบิ่งครับที่นายเกษตรได้แนะนำไปก็คือนายเกษตรได้เฮ็ดมาแล้วประสบความสำเร็จครับพี่น้อง เครื่องยนต์นี่แทบสิบ่ต้องเฮ็ดหยังมาเลย เอาง่ายคือ2 หรือ 3 ปี 3 ปีผ่านมาเนี่ย2 ปีผ่านมา3 ปีผ่านมาเนี่ยนะครับบ่ได้เฮ็ดหยังเลยครับเครื่องยนต์นี่ใช้อย่างเดียวครับพี่น้องสตาร์ททีเดียวซ้ำบ่ต้องคิดยากเลยบ่ต้องคิดฮอด 2-3 เที่ยสตาร์ทแค่ทีเดียวปึ๊ดทีเดียวเลย หลังจากมันเรียบร้อยเขาก็ปิดไว้ยามมื้อแลงก็หดอีกทีนึงหลังจากนั้นก็เก็บเครื่องแล้วก็เมือบ้านแล้วครับพี่น้องครับ เอาโอเคครับมี แนวมาแนะนำพี่แนะนำน้องครับประมาณนี้ครับพี่น้องครับเฮ็ดสวนเฮ็ด